เกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะในพื้นที่ตำบลหัวเรืออำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีปลื้มใจค่ะเพราะว่าผลผลิตล็อตแรกในการปลูกอินทผลัมสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับการขายนะคะได้ถึงหลักแสนบาท ในระยะเวลาแค่ 40 มื้อเท่านั้น รายละเอียดสิเป็นจังไดไปติดตามจากรายงานค่ะ
อินทผลัมลูกโต ผลสีแดงและสีเหลืองพวงใหญ่ที่เห็นเต็มสวนอยู่นี้ เป็นหนึ่งในผลผลิตของสวนอินทผลัมแม่พึ่ง ของคุณพึ่งสุนิตาสุขเกิด เกษตรกรรุ่นใหม่ แห่งบ้านทุ่งขามเหนือตำบลหัวเรืออำเภอเมืองอุบลราชธานี ที่ในช่วงนี้กำลังออกผลอย่างเต็มที่เป็นปีแรก พร้อมรับกับความต้องการซื้อของผู้บริโภคที่สนใจ มาริมลองความอร่อย จากรสหวานของผลไม้ชนิดนี้ หลังจากรอคอยผลผลิตมานานกว่า 3 ปี จุดเริ่มต้นในการหันมาเป็นเกษตรกรของคุณพึ่ง เริ่มจากการเผชิญกับวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 เมื่อปี พ.ศ. 2564 จากที่เคยเป็นผู้ประกอบธุรกิจขายสินค้ากิฟต์ช็อปที่มีรายได้ที่มั่นคง ก็ทำให้รายได้ที่เคยมีลดลงไป คุณพึ่งและสามีจึงได้มองหาอาชีพอื่นเพื่อเพิ่มรายได้ ก่อนเริ่มหันมาศึกษาหาความรู้ด้านการเกษตรอย่างจริงจัง เพื่อที่จะหันมาประกอบอาชีพเกษตรกรรม ก่อนจะลงทุนซื้อที่ดินแปลงนี้จำนวน 15 ไร่นำอินทผลัมจำนวน 7 สายพันธุ์มาทดลองปลูกก่อน 50 ต้น เนื่องจากเห็นว่าราคาที่มีการวางจำหน่ายณเวลานั้นค่อนข้างดี รวมไปถึงการมีกระแสนิยม รับประทานผลอินทผลัมกันเป็นจำนวนมาก ก่อนจะขยายพื้นที่ปลูกเป็น 500 ต้น และได้ผันตัวมาเป็นเกษตรกร ผู้ปลูกอินทผลัมอย่างเต็มตัวในที่สุด นอกจากนี้คุณพึ่งยังได้ปลูกพืชชนิดอื่นร่วมด้วยทั้งต้นบอนสีและฝรั่งหงเปาซือ เพื่อให้มีรายได้จุนเจือบ้าง ในระหว่างที่รอต้นอินทผลัมเจริญเติบโตออกผลผลิต เมื่อผลผลิตจากต้นอินทผลัมงอกเงยจนสามารถเก็บผลผลิตออกจำหน่ายได้ ซึ่งในล็อตแรกก็สามารถสร้างรายได้ให้คุณพึ่งอย่างงดงาม โดยภายในระยะเวลาเพียง 40 วัน สามารถขายได้มากกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียว
ช่วงแรกๆก็ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาจะ อ่อนแอนิดนึง เพราะว่าน้ำท่วมนิดนึงเขาก็เหมือนรากเขาก็จะเน่าก็จะตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เวลาปีที่2ต่อมาก็เหมือนรากเขาเดินเขา ก็จะปลูกง่ายค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เหมือนเราปลูกคล้ายๆมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคล้ายๆกัน ก็ดูแลพวกด้วงพวกอะไรให้ดีเท่านั้นค่ะ ด้วงก็จะ สำคัญมากค่ะ ทุกเรื่องด้วง
รายได้มันดีอย่างที่แบบเราคาดคิดไว้ไหมครับ
ค่ะ ก็ปีนี้เราปลูกปีที่3แล้วผลผลิตออก 50% ก็ ภายในระยะเวลาเกือบ 40 วันก็ได้เงินหลักแสนอยู่ค่ะ ก็ถือว่าก็พอใช้ได้ค่ะ เราคิดว่าปีหน้าก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผลผลิตเราเก็บได้ประมาณอยู่ 40% แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ด้านการดูแลต้นอินทผลัมนั้น คุณพึ่งได้เน้นย้ำว่าต้องใส่ใจดูแลให้ดีในช่วงปีแรก เนื่องจากเป็นช่วงที่ต้นอินทผลัมกำลังเติบโต และเป็นช่วงที่รากของต้นกำลังขยาย หากสามารถดูแลให้พ้นช่วงนี้ไปได้ ในช่วงปีที่ 2 เมื่อรากแข็งแรงแล้ว ก็จะดูแลง่ายขึ้น และสามารถรอเก็บผลผลิตตามช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวได้ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ด้านการบริหารจัดการแปลงเกษตร และพัฒนาผลผลิต รวมทั้งในเรื่องของการตลาด และช่องทางการขายให้เพิ่มมากขึ้น จากเครือข่ายและช่องทางต่างๆ โดยผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอุบลราชธานี ที่ภายหลังหน่วยงานได้มีการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือให้ความรู้ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น
เราก็เข้ามาแนะนำในการปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็การเก็บผลผลิตรวมทั้งก็คือเปิดช่องทางการจำหน่ายทางการตลาดให้ด้วยนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะห่วงผลผลิตออกเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะถือว่าผลผลิตเขาก็ขายได้ ในราคา พอประมาณอยู่ค่ะ ฝากถึงเกษตรกรที่จะเริ่มต้นปลูกสวนอินทผลัมนะคะ 1เกษตรกรต้องมีทุน 2เกษตรกรต้องมีใจรักนะคะ แล้วก็เข้ามาถ้าไม่มีความรู้สำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าสวนแม่ผึ้งนี่พร้อมที่จะให้ความรู้ด้านการเกษตรด้านการเพาะปลูกได้ค่ะ
ในอนาคตสวนอินทผลัมแม่ผึ้งมีแผนที่จะพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คสำหรับผู้ที่สนใจในด้านเกษตรกรรม ซึ่งตั้งใจว่าอยากให้เป็นทั้งจุดเช็คอิน และศูนย์ให้ความรู้ทางด้านการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกอินทผลัม เพื่อให้ผู้ที่สนใจอยากปลูกอินทผลัมได้มีองค์ความรู้ในการปลูกที่ถูกต้อง ผ่านการแนะนำจากประสบการณ์ที่มี ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่และนอกพื้นที่มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน อาทินัทชัยวงศ์ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี